สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับเจอกันเช่นเคยนะครับกับแนวทาง สี่ ฮานอยนะครับผมก็จะเป็นนอยพิเศษนอยปกติ วี ไอ พี แล้วก็นอยพัฒนานะครับ สำหรับแนวทางนะครับพี่ๆเมื่อวานเนาะ ฮานอยพิเศษนะครับให้สองกับหกผลที่ออกหกศูนย์ศูนย์สี่เก้านะครับพี่ๆเนาะ ก็หลักเก้าเนี่ยผมให้สองเก้าแล้วก็หกเก้านะครับเข้ามาสี่เก้าเนาะส่วนหกศูนย์นี่ให้นะครับแต่ไปอยู่ข้างหน้านะครับ หลุดไปนะครับรอบแรก นอยปกติให้สี่กับสามผลที่ออกหนึ่งหนึ่งหกกับห้าศูนย์อันนี้ก็เสียดายเหมือนกันนะครับผมเน้นสามศูนย์กับสี่ศูนย์เนาะเข้ามาห้าศูนย์นะครับแต้มเดียวเองหลุดไปนะครับสองนอยแรก ส่วนนอย วี ไอ พี นะครับให้สามกับเก้าผลที่ออกหนึ่งเก้าเจ็ดแปดสามใครรูดที่เก้าเข้าไปที่เก้าเจ็ดนะครับตรงๆเนาะเสียดายไม่ได้เน้นนะครับส่วนถ้าใครเอาสามไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่แปดสามนะครับ อันนี้ก็เน้นสามเจ็ดเนาะมาแปดสามนะครับ ส่วนฮานอยพัฒนาให้ศูนย์กับหกผลที่ออกหนึ่งเจ็ดหกสองแปดใครรูดที่หกเข้าไปที่เจ็ดหกนะครับ ก็ มามาสองหลุดสองนะครับพี่ๆเมื่อวานนี้เนาะ ส่วนแนวทางวันที่สิบห้านะครับผมชื่นชอบในรอบไหนขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับกับแนวทางที่แอดบังให้นะครับ ฮานอยพิเศษนะครับพี่ๆวันนี้ผมได้เลขสี่กับเลขสอง สายรูดนะครับให้ไปที่เลขสี่ สี่ศูนย์ สี่สอง สี่หก สองศูนย์ สองหก สองเก้านะครับสามตัว สองสี่ศูนย์ สี่สองสองเก้านะครับ ส่วนฮานอยปกติ ฮานอยปกติผลให้ผมให้ไปที่เลขศูนย์กับเลขแปดนะครับ สายรูดให้ไปที่เลขแปด แปดหนึ่ง แปดสี่ แปดเจ็ด ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ดนะครับสามตัวศูนย์แปดเจ็ด นะครับผมท่านใดชื่นชอบเนาะฮานอยพิเศษกับฮานอยปกตินะครับแคปหน้าจอไว้เลย นะครับขอให้มา ตรงๆเน้นๆนะครับ ส่วนอีกหน้านะครับผมก็จะเป็น วี ไอ พี กับพัฒนานะครับ วี ไอ พี กับพัฒนา วี ไอ พี ผมให้ไปที่เลขหกกับเลขสอง สายรูดนะครับให้ไปที่เลขสอง สองเจ็ด สองแปด สองเก้า หกเจ็ด หกแปด หกเก้า สามตัว หกสองแปดนะครับ ส่วนฮานอยพัฒนานะครับ ฮานอยพัฒนาผมให้ไปที่เลขห้ากับเลขหนึ่ง สายรูดนะครับให้ไปที่เลขหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งหก หนึ่งเก้า ห้าสอง ห้าหก ห้าเก้า สามตัวนะครับ ห้าหนึ่งสอง นะครับผมก็จะประมาณนี้เลยนะครับสี่ฮานอยของเราเนาะก็ขอให้แนวทางวันนี้มาในตัวเน้นตัวเจาะขอให้พี่ๆทุกท่าน ที่เข้ามารับชมแนวทางขอให้โชคดีนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ